นักมวยไทยของเจ้าโลกล่าสุดสื่อกีฬาคิกบ็อกซิ่งระดับโลกได้ประกาศนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดประจำเดือนมกราคม 2525 นี้นะครับ โดยนักมวยไทยของเรานั้นติดอันดับ 1 ใน 10 นักมวยที่ดีที่สุดของโลก เมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ถึง 3 คนด้วยกันนะครับ และในบรรดา 1 ใน 10 นี้มีนักมวยไทยของเรา 3 คน ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดของโลกนะครับใน 10 อันดับแรก โดยพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่ากีฬาคิกบ็อกซิ่งนะครับการต่อสู้แบบคิกบ็อกซิ่งนั้น คนไทยของเรานั้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก ในจำนวนนักมวยที่ติด 1 ใน 10 ที่ดีที่สุดของโลก ด้วยสถิตินี้นะครับเป็นที่ยืนยันได้ดีว่าในกีฬาคิกบ็อกซิ่งนั้นประเทศไทยคือผู้นำประเทศไทยคือเบอร์ต้นๆของโลกนะครับในกีฬาชนิดนี้ ถึงแม้ว่าต้นกำเนิดนั้นจะไม่ได้เกิดจากประเทศไทย แต่รากเหง้าของกีฬาคิกบ็อกซิ่งหรือที่เรารู้จักกันใน K-1 นั้น มีต้นกำเนิดมาจากมวยไทยนะครับ ซึ่งทางด้านนักธุรกิจหัวใสชาวญี่ปุ่น เมื่อได้มาชมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแล้วนั้น ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนกติกาให้นักมวยต่างชาติ หรือนักมวยญี่ปุ่นนั้นสามารถแข่งขันต่อสู้ได้กับนักมวยไทยหรือนักมวยชาติอื่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการลดทอนอาวุธของมวยไทยของเราลงไปหลายอย่างนะครับ แต่ท้ายที่สุดสุดแล้วนั้น นักกีฬานักมวยไทยของเราก็ยังคงครองความยิ่งใหญ่ในกีฬาคิกบ็อกซิ่งเมื่อผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ และมีนักมวยไทยของเรานั้นติด1ใน 10 นักมวยที่ดีที่สุดของโลกถึง 3 คนด้วยกันนะครับ โดยทั้ง 3 คนนั้นประกอบไปด้วย ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นะครับ ซึ่งทางด้านซุปเปอร์บอนนั้นอยู่อันดับ 2 ใน ranking นักมวยที่ดีที่สุดของโลก เมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์นะครับ ในเรื่องของชื่อเสียงเรียงนามนะครับ ของซุปเปอร์บอนนั้นไม่ต้องพูดถึงอะไรกันมากแล้วนะครับซุปเปอร์บอนนั้นเป็นที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะครับว่าเขาเนี่ยแหละคือ1ใน 3 นักกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดในยุคนี้นะครับ และเจ้าตัวนั้นก็เคยขึ้นไปครองอันดับหนึ่งนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดของโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นะครับ แต่ความพ่ายแพ้ต่อซิกิอาราซอฟและเสียตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่ง ONE Championship รุ่นเฟเธอร์เวทไป จึงทำให้เจ้าตัวนั้นตกลงมาอยู่อันดับ 2 นะครับ และหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับทางด้านซิกิอาราซอฟในกติกาคิกบ็อกซิ่งซุปเปอร์บอนนั้นก็ยังไม่เคยพ่ายแพ้ใครนะครับ ณ ตอนนี้ในขณะที่เบอร์หนึ่งอย่างซิกิอาราซอฟนั้น หลังจากที่ป้องกันตำแหน่งกับมารัตกิกกอเรียนไปนะครับเป็นเวลานับเกือบจะ 2 ปีแล้วนะครับที่เซอร์เกย์อาราซอฟนั้นไม่ได้มีการขึ้นชก หรือไม่ได้มีการเคลื่อนไหวรายการแต่ใด ๆนะครับ แต่เจ้าตัวก็ยังคงครองเบอร์หนึ่งอยู่ เพราะถ้าเกิดว่าตามความเป็นจริงแล้วนั้นนะฮะนักมวยที่ไม่ได้มีผลงานนะครับติดต่อกันถึง 2 ปีถึงแม้ว่าจะเป็นแชมป์ก็จริง น่าจะตกอันดับลงไปนะครับ ซึ่งตามความคิดเห็นของเอดมินนั้น มองว่าซุปเปอร์บอนนะครับน่าจะเป็นนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดของโลก ถ้าเกิดว่าเราดูจากผลงาน 1-2 ปีที่ผ่านมา และด้วยเทคนิคการชกนะครับที่มีการผสมผสานทั้งในส่วนของมวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งไว้เข้าได้อย่างลงตัวและโชกโชนในกติกาคิกบ็อกซิ่งมานานนับ 10 กว่าปี และผ่านมวยดีๆนะครับแทบจะผ่านมาแล้วทุกคนนะครับที่เป็นเบอร์ต้นๆของโลกซุปเปอร์บอนนั้นจึงเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับที่เขาติด1ใน 3 นักมวยที่ดีที่สุดของโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นะครับและเป็นติด1ใน3เนี่ย3ปีติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับซุปเปอร์บอนใน ranking นักมวยที่ดีที่สุดของโลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมาต่อกันที่นักมวยไทยของเราอีกคนเลยนะครับ ที่ช่วงนี้ต้องบอกว่าฮอตจริง ๆ หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในมวยรอบทัวร์นาเมนต์กอรี่คูณไลท์นะครับ ซึ่งเป็นมวยนัดพิเศษ คัดเอานักมวย 4 คนที่ดีที่สุดของกอรี่ในรุ่น 145 ปอนด์และของไลท์นั้นมาเจอกันนะครับ โดยมีทั้งหมด 8 คนแข่งขันในวันเดียวรู้ผลนะครับ ซึ่งทางด้านเพชรธนงสามารถคว้าแชมป์มาได้และสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถึง 3 คนในวันเดียวจนสามารถคว้าแชมป์ได้ พร้อมทั้งนะครับคว้าเงินรางวัล 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ3ล้าน4แสนบาทนะครับ และก็ยังไม่รวมค่าตัวในการขึ้นชกทั้ง 3 ไฟต์ในวันเดียวด้วย มีหนอๆนะครับ น่าจะอย่างต่ำแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4 ล้านกว่าบาทแน่นอนอาจจะถึง 5 ล้านด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับเพชรพนมรุ้งที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และด้วยผลงานแบบนี้นี่เองนะครับ เจ้าตัวจึงขยับจากอันดับ 7 ใน ranking นักมวยที่ดีที่สุดของโลกในเดือนธันวา 2524 ที่ผ่านมาและต้นเดือนมกรานะครับ ทางด้าน Beyond Kickboxing นั้นก็ได้มีการจัดอันดับให้ทางด้านเพชรพนมรุ้งของเรานั้น อยู่ในอันดับ 3 นะครับ เป็นรองเพียงแค่ซุปเปอร์บอนและซิงกิอาราซอฟเท่านั้น ขยับขึ้นมาถึง 4 อันดับด้วยกัน นอกจากที่จะคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์ได้อย่างสวยงามแล้วนะครับ เจ้าตัวก็ยังครองตำแหน่งแชมป์รุ่น 145 ปอนด์และสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์รุ่น 145 ปอนด์ของกอรี่ได้ถึง 8 ครั้งด้วยกันแล้วนะครับ ถือเป็นแชมป์ที่ป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรายการกอรี่ได้มากที่สุดอยู่ในลำดับต้นๆ ชื่อเสียงของเพชรพนมรุ้งในยุโรปนะครับ และในวงการคิกบ็อกซิ่งนั้นก็ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ของคิกบ็อกซิ่งโลกณปัจจุบันและการที่เจ้าตัวนั้นรั้งอยู่อันดับ 3 ของโลก จึงเป็นอะไรนะครับที่เหมาะสมมากๆ และปีหน้านั้นถ้าเกิดว่าทางด้านเพชรพนมรุ้ง ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกนะครับ สามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์กอรี่ได้อีก 2-3 ครั้ง หรือเจ้าตัวนะครับ ย้ายมาอยู่ใน ONE Championship นั้น ก็อาจจะทำให้เจ้าตัวนะครับ ขึ้นไปครองตำแหน่งนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดของโลกได้ในปีนี้ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัยนะครับ สภาพร่างกายอายุความสดประสบการณ์ต่างๆ นั้นเพชรพนมรุ้งยังไปอีกได้ไกลเลยนะครับ และเขานี่แหละฮะจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้อย่างแน่นอนสำหรับเพชรพนมรุ้ง เกียรติหมู่เก้ายอดมวยจากประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสองนักมวยจากบุรีรัมย์และจากเกียรติหมู่เก้านั้น สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและวงการกีฬาต่อสู้บ้านเราเป็นอย่างมากเลยนะครับสองคนนี้นะครับทำให้ตระกูลเอี่ยมสิรินั้นเป็นที่รู้จักของคนไทยทั่วประเทศ และตระกูลนี้เองนะครับที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทย คนดีเราต้องส่งเสริมนะครับ ใครทำคุณงามความดีคุณประโยชน์ให้ประเทศไทยนะครับ เราต้องประกาศให้คนอื่นได้รับรู้ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้ดูเป็นแบบอย่างนะครับ และก็ได้ตั้งเป้าหมายกับตัวเองนั้น ให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับทางด้านเพชรพนมรุ้ง และซุปเปอร์เล็กสมัยนี้นะฮะตัวอย่างหรือคนดังบางคนอินฟลูเอนเซอร์บางคนนะครับที่มีชื่อเสียงนั้นก็ต้องบอกว่ามาจากการทำคอนเทนต์แย่ๆหรือมีพฤติกรรมนะครับที่ไม่ค่อยเหมาะสมให้ลูกให้หลานเรานั้นให้ดูนะครับหรือเสพสื่อประเภทนี้มากจนเกินไปอยากจะส่งเสริมให้ทางด้านเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ ลูกหลานของเรานั้นสนใจในกีฬานะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกีฬาต่อสู้กีฬาประเภทไหนก็ได้นะครับ ในยุคปัจจุบันถ้าเกิดว่าเรามีระเบียบวินัย หรือเรามีความตั้งใจมีเป้าหมายจริง ๆ นั้น สามารถนำมาประกอบเป็นอาชีพเลี้ยงดูตัวเอง และครอบครัว และถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีจริง ๆ มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ นั้น เรายังจะสามารถทำชื่อเสียงให้กับประเทศและวงตระกูลของเราได้เลยนะครับ และเราจะไปสู่ระดับโลกและประสบความสำเร็จอย่างนั้นนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวอย่างแบบอย่าง และซุปเปอร์เล็กเพชรพนมรุ้งนั้น ถือเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน เราอยากเก่งเหมือนเขา เราก็ต้องดูนะครับว่าเขานั้นฝึกซ้อมอย่างไร มีระเบียบวินัยอย่างไร ฝึกซ้อมแบบไหนนะครับทำไมเขาถึงเก่งแบบนี้ และเราก็ลอกเลียนแบบเลยนะครับ ลอกเลียนแบบคนที่ดีตัวอย่างที่ดีสุดท้ายแล้วนั้น เราก็จะดีเหมือนตัวอย่าง เรามาต่อกันที่นักมวยอีกหนึ่งคนนะครับ อีกหนึ่งนักมวยไทยนะครับที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกนะครับว่าเขานี่แหละคือนักกีฬายืนสู้ที่ดีที่สุดของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในกีฬามวยไทยคิกบ็อกซิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีลักษณะการยืนสู้เนี่ยทั่วโลกยกย่องนะครับให้เขาคนนี้คือเบอร์หนึ่งของโลก และในคิกบ็อกซิ่งนั้นเขาอยู่อันดับ 7 และเป็นอีกหนึ่งนักมวยไทยใน 3 คนที่ติด1ใน 10 นักมวยคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดของโลก และนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าของเรานี่เองนะครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท ONE Championship และแชมป์มวยไทยรุ่นเบนตัมเวท 145 ปอนด์ ONE Championship นอกจากที่เจ้าตัวนั้นจะติดอันดับ 7 ของนักมวยที่ดีที่สุดของโลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งประจำต้นเดือนมกราคม 2568 นี้แล้วนะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมาทาง ONE Championship ก็ได้มีการประกาศนักมวยนะครับยอดเยี่ยมของ ONE Championship ทั้งองค์กรไม่ว่าจะเป็น MMA Grappling Kickboxing มวยไทยซุปเปอร์เล็กนี่แหละฮะคือนักมวยยอดเยี่ยมของ ONE Championship เหนือกว่าแชมป์ทุกคนใน ONE Championship ในปีที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นปีทองของซุปเปอร์เล็กจริง ๆ และเป็นปีที่ซุปเปอร์เล็กนั้นได้รับการนับถือและมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างก้าวกระโดดที่สุดในชีวิตของเจ้าตัว และในปีนี้เชื่อว่าจะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมอีกปีของซุปเปอร์เล็กนะครับ เมื่อเจ้าตัวนั้นมีลุ้นเข็มขัดเพิ่มเติมอีก 2 เส้น ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยรุ่น 135 ปอนด์นะครับ และคิกบ็อกซิ่งรุ่น 145 ปอนด์ของ ONE Championship เจ้าตัวเป็นแชมป์ถึง 2 รุ่น 2 กติกานะครับ และยังมีชื่อติดอยู่ใน ranking มวยไทยรุ่น 135 ปอนด์และติด ranking ในคิกบ็อกซิ่งรุ่น 145 ปอนด์ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีทองและต้องจับตาดูซุปเปอร์เล็กให้ดีๆนะครับ เพราะซุปเปอร์เล็กนี่แหละจะเป็นนักมวยที่สร้างประวัติศาสตร์ที่ ONE Championship หรือองค์กรกีฬาการต่อสู้ไหนไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอน นั่นก็คือการครองตำแหน่งแชมป์4เส้น 2 รุ่นของซุปเปอร์เล็กนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับ แม้แต่บอสชาตรีนะครับ ก็ยังต้องมาคอมเมนต์เลยนะครับ และได้บอกว่าซุปเปอร์เล็กคือนักมวยที่ยืนสู้ดีที่สุดของโลกในยุคนี้ณปัจจุบันนี้เขาคือเบอร์หนึ่งของโลกปอนด์ต่อปอนด์ในแบบกีฬายืนสู้ทั้งหมดของโลกในยุคนี้ และนั่นก็คือข่าวดีรับต้นปี 2568 นี้นะครับ เริ่มต้นปีมานะครับก็มีข่าวดีกับเรานักกีฬาไทยและนักกีฬาของ ONE Championship เลยนะครับ ก็ถือว่าเริ่มปีนี้เป็นปีดีและเชื่อว่าปีนี้นักกีฬาของไทยเรานั้นจะยิ่งใหญ่ระดับโลกอีกปี และวงการมวยไทยนั้นจะเป็นปีที่ก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้เลยนะครับ คิดว่าทั้ง 3 คนนี้เหมาะสมกับตำแหน่งยอดมวยที่ดีที่สุดของโลกในกีฬาคิกบ็อกซิ่งประจำมกราคม 2565 นี้ไหม และคิดว่าทั้ง 3 คนนะครับในปีนี้จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะฮะ จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ทุกวัน aek studio ขอขอบคุณครับ